กัได้อย่างไัได้ไหมยัได้ันตุเป็นกระแพงตันต สบายดีสบายดีพี่น้องปองปลายชาวยูทูบมือนี้เกตเกตสายหลอกพาทุกคนมาลหลอกวัดหลอกว่าอยู่ที่นอกเมืองเวียงจันทร์นะทุกคนเนาะวัดนี้ก็ซื้อวัดพระบ,บาทวัดถาพระบาทเนาะเป็นวัดที่เคยได้มาแล้วในปีก่อนเพิ่งได้มาบ้ามาบุญไว้นเ,เนาะมือนี้เขาก็ไเด้มาถาม เจาะบาดบาดเพื่อหาหากระเจียมในการแก่บากบแก่บุญแล้วก็จะมีการเห็ดบุญใหญ่ถวายกองบุญเนาะก็ขอให้เพื่อนติดตามกันต่อไปในคลิปหน้านาะและคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนเรื่องคลิปเขาจนจบแล้วก็อย่าขามโฆษณาเด้อเพื่อเป็นการสนับสนุนเขาเนาะเงินเพียงเล็กน้อยเจาะละเส้นสองเส้นขอให้เพื่อนทุกคนอับสบกิม หอยผาบาทนี่ก็เป็นห้อยพระบาทที่มีมาแต่ยังพอแทมีการตั้งวัดนะทุกคนเนาะบูมเมนคนสางขึ้นได้ห้อยพระบาทนี่ได้มันมีมาแต่บูฮารแล้วเนาะกับบฮูวาเมนตามโบราณของเราวาเมนพระพุทธเจ้าเผ่นไปท่าแสดงทำมาเทศนาอยู่มงใดเผ่นก็นจะทิ่มสัญลักษณ์ไหวเนาะ ทาว่าทางผู้ฮานของเราให้ฟังเนาะยูที่ล่านี่หากประกันแน่นอนบัแมนคนสางขึ้นเนาะเป็นสิ่งที่มาแต่ผู้ฮานนักการเนาะแต่ผิ่นกบมาเทมาเททองเทยางโอบกเนาะมาเทอาสีสีทองสียางโอบไว้เนะาเะ,เ,นะเพื่อบ่วหันห้อยผระบาทนี่จางหายเนาะห้อยพระบาทอยู่นี่ก็เป็นห้อยผระบาทที่ช่วยงามอา วางหนึ่งเนาะชวยเสียชวยงามเติบเนาะแต่กระแปกจากที่อื่นเนาะทุกคนเอากาิ่นกระเห็ดกุ้งขอบไหวเพราะว่าโบไฮขายันผู้หญิ่งโบไฮผู้หญิงหรือเด็กน้อยผู้หญิงลงไปเหยียบไปยังอะไรเนาะเพิ่นกระเห็ดกุ้งขอบไหวเนาะเพราะว่าที่ล้านี่แต่ว่าเป็นของพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาพุทธนี่เจาา้าโบไฮผู้หญิงเขาใกล้เนาะทุกคนเนาะก็เลยเห็ดคอบเห็ดกุ้งขอบไหวเนาะ เผื่อมีหนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศบ่หูจักหูย้ยังยัดลงไปเหยียบลงไปยังเ่นกระหิดคอบไหวเนะเาะขอเสิ้อมูเพื่อนหับชมบรรยากาศของวัดเนาะสวยสดงดงาม ขึ้นหกักขาตันหน้ำตัวนี้สะอาดสะอาดเน่งเป็นบ่อนนั่งอาบได้เลยได้หนึ่งี่หยุดงผุกกระาเลยหุ่ดเชงผุกกระผ้าาย สำหรับมันสะอาดนะหนัง,นงอาบนี่ก็ได้นะ ึึึึโอ้ยจิกลับลงไปักไหนเด้หวัดปีนภูปีนผาเออผังอีตู่เก็บมือเก็บมือผังอีตูนี่ <c oughs> อีตู่เกิดเองได้หนิเนาะ <c oughs> องค์ขนาดขลาดจ <c oughs> ักเสียนนี่ ขนาดขนาดสองสี่บ้าหานในชัยสองสี่หกเจ็ดเสียงประเทศเจ็ดเสียง เป็นเกล็ดเจ็ดเสียนอ่ะเด้เป็นเคีย,ยนไยว้นในป้ายค่ะเรื่องขวันจิคอขวันจิขวาวไปอ่านก่อน